ดีครับ ทุกท่านทานข้าวกันหรือยังครับ ตอนนี้แถวบ้านผมฝนตกแล้วนะ ไม่รู้ว่าพายุลูกนี้จะตกไปถึงกี่โมง ถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับ ยังเป็นวันหยุดนะครับ หลายท่านก็ได้พักผ่อนที่บ้าน นะฮะไม่งั้นก็โอ้โหเดินทางนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำรอ น้ำรอระบายค่อนข้างจะเยอะนะครับ น้ำรอระบายค่อนข้างจะเยอะก็คือฝนตกติดต่อกันมันก็ท่วมขังเป็นบางพื้นที่นะครับ ก็เลยทำให้เราเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับ คนที่อยู่บ้านพักผ่อนก็สบายใจไปได้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินค่อนข้างจะออกจะล่ำใหญ่หน่อยนึงนะครับ ฐานฐานใหญ่สูงมากเลยนะครับ ฐานใหญ่สูงพอๆกับใหญ่กว่าข้อนิ้วก้อย <laughs> ไอ้นิ้วกลางอย่างนี้นะข้อนิ้ว จะหนาใหญ่หนักด้วยนะฮะองค์นี้ เนื้อท่านจะพิเศษไป ไปอีกแบบหนึ่งจะออก จะไม่ใช่ว่าจะเหลืองอมเขียวไปแบบแบบเหลืองอมเขียวที่เราเห็นทั่วไปนะ องค์นี้จะออกเหมือนทองฝาบาตรอะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะ ทองฝาบาตร แล้วองค์นี้มีการตะไบแต่งแต่งฐานแต่งอะไร ทำให้เกิดเสน่ห์นะครับ ทำให้มีมีเสน่ห์ในการดูอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แสงเงามันก็ค่อนข้างจะ ปรับไฟนะครับ แป๊บหนึ่ง นะฮะ แต่ถามว่าความคมชัดของพิมพ์ มีไหม มีนะครับ นะฮะ มีความคมชัดขององค์พระ ดูจีวรท่านคว่ำลงนะครับ เนี่ย มีความคมชัดเนี่ยตะไบแต่งหมดเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดงานช่างเขาแต่งตอนหล่อคงจะมีครีบมีอะไรเกินมาเยอะนะครับ เขาก็เลยตะไบแต่งไปนะครับ แต่งก็ทำให้ ทำให้เราได้เห็นนะฮะ ศิลปะการทำนะครับ แต่งตามหูตามขอบ นี่ อันนี้คือเนื้อท่านจริงๆเลยนะ ไม่เพี้ยนนะ ผม ผมการันตีให้ได้เลยคือตอนนี้ส่องอยู่ ผมพยายามจะหามุมแสงที่ ที่บอกว่าเป็น เป็นเนื้อจริงๆอะ เนื้อจริงๆเป็นแบบนี้จริงฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ ออกทองฝาบาทอย่างเงี้ยนะครับ หมุน ค่อยๆหมุนโชว์ตัว ก้นองค์นี้ก็จะสวยนะครับ นะฮะ เหมือน เหมือนเป็นเกล็ดๆอะไรสักอย่างนะฮะ เหมือนเป็น <laughs> ฟองอากาศแล้วหดตัวกระทันหันก็แข็งเงี้ย มีพี่ชายท่านหนึ่งบอก บอกผมว่าก้นแบบนี้เหมือน เหมือนเทียนโดนความร้อนค่อยๆหลอมละลายนะครับ มันก็ มันก็ใช่นะ สวยดี นะครับ เนี่ย โหตรงนี้ตรงนี้ตะ ตะไบแต่งออกไม่หมดนะก็ยังมีครีบมีอะไรก็เออก็เป็นศิลปะนะฮะสำหรับคนที่ชอบทีนี้เรามาดู ดูเนื้อดีกว่า องค์นี้ก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยเนื้อ เนื้อท่านก็จะสวย สาแดงๆยังติดเต็มองค์พระอยู่นะครับ แต่ ผิวท่านผิวท่านผิวพระท่านก็จะดูเรียบตึง นะครับในความตึงก็ยังมีบางจุดบางส่วนที่เป็นส่วนลึกก็จะมีความเหี่ยวความย่นเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะฮะรอยตะไบ รอยตะไบ ผมขอปรับแสงแป๊บหนึ่งนะฮะส่องส่องแล้วดู มันแสงเยอะเกินมันดูไม่สวยนี่นะครับเห็นรอยตะไบไหมครับ ด้านหน้าตาท่านก็ติดชัดนะฮะเม็ดขี้ตาใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ผิวท่านก็จะเป็นเกล็ดนะฮะเป็นเกล็ดเป็นชั้นนะฮะ องค์นี้น่าจะมีส่วนผสมของทองค่อนข้างเยอะนะครับก็ดูดูแล้วผมตีเป็นทองฝาบาทเลยเนื้อทองฝาบาทเลย นะฮะดูนะครับเอ้ยเกือบร่วงนะฮะ นะครับ จะเหลืองอมเขียว ถ้าจะตีเป็นเหลืองอมเขียวก็ได้นะครับแต่แต่จะจะมีความเงาพิเศษขึ้นมา กว่าเหลืองอมเขียวนิดนึง ก็เหมือนฝาบาทพระ มีการแต่งตะไบตูดนะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับสะอาดสะอ้านดีสำหรับท่านที่ชอบพระดูง่ายนะครับดูง่ายผิวพรรณดูง่าย อ้วนล่ำนะครับสะสมดูแล้วสวยดีนะครับ นะครับเนื้อท่านนะฮะเนื้อท่านจริงๆ ผิวแบบนี้เลยนะครับองค์จริงก็ผิวแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ เนื้อแน่นล่ำดีนะครับ รอยตะไบเก็บงานนะตรงนี้น่าจะเป็น โลหะที่หล่อเกินมาแล้วก็ตะไบออกนะฮะเบอร์ตะไบก็เบอร์ใหญ่ๆแทงหยาบๆครับแทงชึบๆ ถ้าเราถ้าเราดูเนี่ยมันก็เป็นศิลปะนะศิลปะดูรอยตะไบ รอยตะไบที่ถูกตะไบไปแล้วกับเนื้อโลหะเนี่ย เราจะสามารถชี้ได้ว่าแต่งตะไบใหม่หรือแต่งตะไบเก่านะครับแต่งตะไบใหม่หรือแต่งตะไบเก่าถ้าเพิ่งเพิ่งตะไบเพิ่งอะไรเนี่ยรอยตะไบพวกนี้มันจะฟ้องให้เราเห็นได้เลย นะครับเนื้อเนื้อในร่องรอยตะไบกับเนื้อข้างนอกนะถ้าเป็นของที่เขาทำมาแต่เดิมแต่เก่านะครับ มันจะออก เนื้อเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามีการขูดหรือว่าแต่งแต่งตะไบเพิ่มให้มันดูมี เหมือนแกล้งทำอ่ะมันก็จะฟ้องนะครับฟ้องเรื่องของรอยใหม่รอยเก่าได้นะครับ ตรงนี้เราต้องใช้เป็นจุดพิจารณาด้วยนะครับ โอเคนะครับองค์นี้ ล่ำดีนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อทองฝาบาตร นะครับผม ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยความอวยพรเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งครอบครัวของท่านนะครับทั้งบ้าน บิดามารดาก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับมีสุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับผมก็ขอสวัสดีครับผม